โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจในพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับ ที่มีคนเข้ามากดติดตามผลงานของผมนะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในในในคลิปที่ผมทำนะครับ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้เนี่ย จะเป็นคลิปที่พาทุกคนไปสู่เนื้อพระ ชนิดหนึ่ง ที่หลวงพ่อกวยได้ได้ทำในช่วงยุคต้นๆของท่าน คำว่าทรายเสก ทุกคนเคยได้ยินไหมครับ ทรายเสก ทรายเสกเนี่ยเป็นสิ่งที่ มักจะได้ยินในการสร้างพระเครื่องของหลวงพ่อกวยนะครับยุคต้นๆ เพราะว่ายุคกลางยุคปลายมักจะไม่ค่อยมีมักจะนะครับมักจะไม่ค่อยมี ด้วยอะไรหลายๆอย่างทรายเสกเนี่ยจะเป็นทราย ที่มีอัตลักษณ์ในการทำนะครับ ก็เรียกว่าเป็น signature ของท่านในช่วงหนึ่งนะครับ ทรายเสกมันก็เหมือนในเราเคยดูหนังโบราณสมัยก่อนนะครับ ว่าพวกหมอผีพวกคนที่เล่นไสยเวทนะครับ ชอบชอบทำหรือชอบเรียนวิชานี้ต้องบอกอย่างว่าทำไมทำไมดูแล้วเนี่ยเป็นของท่านต้องบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยพระเกจิเนี่ยเรียกว่าน้อยคนนะครับที่จะเรียนวิชาเยอะๆจะเรียนจะเรียนวิชา เยอะแล้วก็เรียนวิชาที่ บางเกจิไม่อยากจะเรียน เรียกว่าของแรงๆวิชาแรงๆพ่อกวยเรียนหมด นะครับผมเชื่อเช่นนั้นเพราะว่าตั้งตั้งแต่การสืบประวัติของท่านมาท่านชอบศึกษาเรียนรู้นะครับ ไสยเวท ท่านก็เป็นช่างศักมาก่อน ท่านชอบเรื่องพวกนี้นะครับชอบเรื่องวิชาคาถาอาคม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทรายเสกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ท่านจะมักจะใช้ เป็นส่วนผสม นะครับ ในการทำพระเครื่องเรียกว่าเป็นของ เสกอ่าเสกของเสกอะไรอ่าทรายเสกเนี่ยอาจจะพอเสกแล้วเนี่ยคนสมัยก่อนก็อาจจะไปเอาไปใส่กระถางหมักธูปบางคนก็เอาไปใส่เสาบ้านบางคนก็เรียกว่าเป็นของวิเศษของท่านเลยล่ะนะครับเพราะว่าทรายเป็นก็เป็นส่วนหนึ่งของกะเป็นวัตวัตถุดิบนะครับสมัยก่อนที่หาหาได้ง่ายก็คือแร่แร่ที่มีประโยชน์แร่ที่มีความขลังนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ย ก็เอามาแล้วก็ท่านบริกรรมคาถาเข้าไปนะครับ เพื่อให้เข้มขลังนะครับเรียกว่าใส่ของดีๆใส่พลังจิตในในสายเสกนะครับ ก็ขอย้อนกลับมาในพระเครื่องที่ผมลงไว้ในใน ที่จะพูดถึงนะครับ ก็คือ เขาโครงเนี่ยทุกคนก็พอมองออกแล้วนะครับว่าเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีก นะครับเนื้อทีนี้เนื้อเนื้ออะไรล่ะนะครับมาดูกันนะครับมาดูกัน เนื้อเนี่ย ก็คือเนื้อใบลานนะครับ ผสมกับทรายเสก เรียกว่าหายากนะครับหายากเพราะว่าผมบอกแล้วว่า ท่านก็ทำอยู่ช่วงหนึ่ง ในในทรายเสกเนี่ยก็ไม่ได้มีพระทุกรุ่นของท่าน มันก็เป็นช่วงช่วงหนึ่งที่ทำ นะครับท่านด้วยการทำพระเยอะเนี่ยบางครั้ง เรียกว่าของที่มัน ใส่เยอะๆในสมัยแรกๆในในพระเครื่องของท่านที่ เท่าเท่าที่คน ลูกศิษย์ลูกหานะครับท่านใดที่ชอบเก็บ พระเครื่องยุคต้นของท่านอ่ะจะเห็นได้ว่าพระเครื่องยุคต้นของท่านเนี่ยเรียกว่าใส่สารพัด ไม่ได้มั่วนะครับเรียกว่าใส่สุด ถ้าเป็นคนใส่สุดมีอะไรดีๆใส่หมด นะครับมีอะไรดีๆใส่หมดเพราะฉะนั้นบางอันในพอเลยเลยเลยยุคเลยช่วงสมัยไปบางครั้งบาง มวลสารบางอันก็ต้องถูกลดทอนไปอาจจะใช้อย่างอื่นแทนนะครับ พระเนี้ย เชื่อว่าผมผมเชื่อว่าคนที่เจอตามท้องตลาดก็มักถูกมองข้ามเพราะพระหนึ่ง มันอาจจะดูยากก็ได้บางคนก็ไม่รู้จักมวลสารนะครับว่าเป็นของหลวงพ่อกวยไหมแล้วก็พระก็ไม่ได้สวยงามแล้วนะครับพระ มันเก่ามากมันผ่านกาลเวลามานานมีความสึกกร่อนมันไม่สวยงาม นะครับแต่ แต่ถ้าบอกว่า ในเรื่องพุทธคุณนะครับในเรื่องในเรื่องพลังจิตของท่านผมบอกว่าสุดนะครับท่านใส่สุดอยู่แล้วนะครับ สายเสกนะเป็นสิ่งที่ผมผมส่วนตัวผมชอบมากสายเสกของท่านเนี่ยพระเครื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เจอสายเสกของท่านนี่ผมไม่พลาดนะครับไม่ว่าจะสึกยังไงก็ต้องเอานะครับก็ต้องก็เรียกว่าเอาไว้ก่อนนะครับ เรียกว่าถ้าเราไม่ได้พูดถึงในการแง่ซื้อขายนะครับเพราะว่าพระ ไม่สวยแล้วมันมันสึกมันกร่อนนะครับ เดี๋ยวผมผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงกร่อน พระกร่อนเยอะสภาพ โดยปกติเนี่ยผมไม่ลานเนี่ยเราเห็นแล้วส่วนใหญ่มันจะคงรูปอยู่เพราะว่าการใส่น้ำตัวประสานนะครับ ปัญหาคือ ใบลานบวกผง บวก ทรายเสก ถ้าใส่ทรายมากเกินไปมันเกิดช่องโหว่เมื่อเกิดช่องโหว่น้ำก็ระเหยนะครับน้ำระเหยมันก็เกิด แห้งเมื่อแห้งมันก็กร่อน สึกกร่อนร่วนซุยเร็ว นะครับก็ มันก็เป็นด้วยประการฉะนี้นะครับก็อันนี้ผมขอย้อนเรื่องธรรมชาติก่อนแล้วกันเนาะเราจะได้ เราจะได้อย่างน้อยๆเนี่ยพูดคุยถึง พระขุนแผนรุ่นนี้แล้วเนี่ยก็คือ ท่านอะถอดพิมพ์มานะครับ จากของวัดพระรูปนะครับ ก็เป็นพระถอดพิมพ์หน้าเดียวนะครับ การถอดพิมพ์สิ่งที่ตามมาก็คือ ตื้นนะครับเป็นพระที่ตื้นถ้าถ้าเต็มฟอร์มเนี่ยถ้าไม่หลุดล่อนไม่ก่อนไปเนี่ยก็คือ สวยงามครับ เราก็จะเห็น ครบแต่นี่ที่ทิ้งร่องรอยก็ที่เราเห็นว่าเป็นพระถอดก็คือส่วนอกส่วนแขนนะครับส่วนพระพักตร์พวกนี้จะตื้นนะครับก็เป็นเชิงช่าง เป็นธรรมชาติในเชิงช่าง ของการถอดพิมพ์นะครับ พุทธศิลป์ พุทธศิลป์ก็อย่างที่ผมบอกก็คือเป็น <coughs> เป็นพระปางมารวิชัยนะครับนั่งบนกุมารนะครับ มีมีซุ้มมีมีลายกระหนกมีอะไรเป็นเป็นอัตลักษณ์ของกุ กุวัดพระรูปนะครับจริงๆอ่ะมันเป็นบางคนเขาก็เรียกขุนแผนนะครับขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับแต่นั่งลักษณะปางมารวิชัยอ่ะก็เรียกกันไปเนาะ แล้วก็ธรรมชาติในเนื้อหาก็คืออันนี้ ธรรมชาติในเนื้อหาก็คือเป็น พระผงใบลานนะครับผสมทรายเสก นะครับ ผสมทรายเสก เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่องค์เนี้ย ทรายมันเยอะนะครับมันก็ถ้าใส่น้ำมันไม่ถึงเนี่ยปัญหาคือมันจะกร่อน นะครับมันจะกร่อนง่าย องค์เนี้ยก่อนก่อนค่อนข้างก่อนเนี่ยผมลงไปก็จะ หลุดหลุด พักก่อนมากนะครับอันนี้ถ้าให้ดีก็เดี๋ยวต้องเลี่ยมนะครับต้องเลี่ยมเพื่อรักษาสภาพไม่งั้นนะมันก็ก่อนไปทุกวันพระหน้าตาหายหมดแล้วครับดูดูไหมฮะเนี่ยครับถ้าถอดมาตื้นๆนะครับ ขอบไม่ต้องพูดถึงทุกอย่างไปหมด ผมว่าเหลือสภาพแค่นี้ก็ดีมากแล้วอ่ะต่อไปดูนะธรรมชาติในความเก่า ผมเกริ่นไปขั้นต้นแล้วว่า ธรรมชาติเนี่ยที่มันเก่า สภาพแบบนี้เนี่ย มันมันเกิดจากการที่ พระองค์นี้เนี่ย อาจจะการปั้นเนื้อปั้นเนื้อในกองนี้เนี่ยผมว่าปั้นแรกๆเลยอาจจะใส่น้ำ กะ กะตัวประสานพลาด เพราะว่าการที่ใส่ทรายเยอะ มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ มันมันเกิดช่องว่างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใส่ตัวประสานน้อยมันการยึดเกาะการยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ย มันมันไม่ดีพอนะครับ อ่ะลองดูกันชัดๆนะครับ รอยพุนมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อพระผ่านกาลเวลามันก็จะเกิดการ การร่วนซุย เอ้ยไม่ใช่การร่วนซุย ผ่านกาลเวลามา น้ำก็ น้ำในองค์พระความชื้นเนี่ยมันก็ระเหยออกมา เมื่อเหยออกมาก็ระเหยออกไปเลยนะครับ แต่ก็นำพาคราบไข นะครับ เล็กๆน้อยๆขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นทุกอนูมีความเก่าอยู่ นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการผสมทรายเสกของท่าน นะครับ มวลสารหินทราย มีหลาย มีหลายชนิด หลายสี หลาย มันไม่เป็นเป็นสีเดียวนะครับ ถามว่า ถ้าเก๋ล่ะ เขาจะเอาอะไรมา แน่นอนล่ะ ก็ทรายเช่นกัน แต่ทรายนั้นน่ะ มันมีความใหม่ มันมีความใหม่ ใบลานก็ใหม่ นะครับ ตัวประสานที่ยึดเกาะเนี่ย มัน มัน เอ่อ มันก็ยังสดใหม่อยู่ คือพระเนี่ย ถ้าเป็นของใหม่เพิ่งทำเนี่ย มันก็ยังสดอยู่ มันจะไม่แห้งนะครับ ดูนะครับ ดูไกลเนี่ย มันก็ควรที่จะดูแห้งนะครับ ดูใกล้ต้องฉ่ำ สูตรเดียวกับการดูสมเด็จเลยครับ ดู ไกลต้องแห้ง ดูใกล้ต้องฉ่ำ ฉ่ำอย่างน้อยๆเนี่ย องค์เนี่ยมันไม่ฉ่ำมาก เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นปัญหาคือ คือมันแห้งมาก อย่างที่ผมบอกอะ คือการใส่ทรายเยอะมันการเป็นการสร้างปัญหา นะครับ เป็นการสร้างปัญหาให้กับองค์พระ มันจะเกิดการสึกหร่อน และยิ่งถูกสัมผัส มันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ ยิ่งสัมผัสเยอะก็ยิ่งไปกันใหญ่ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำให้ดูก็คือ เวลาที่เราจะดูว่าพระมันเก่าได้อายุไหมนะครับ เอ่อ พระองค์นี้เนี่ยมันมี มีการผสมของผงไปด้วย คือผงมันอัตราส่วนน้อยนะครับ คือถ้าเป็นเนื้อใบลานเนี่ย มันก็คือการผสมเอาผง ผงผสมกับใบลาน ใบลานเผา นะครับ ใส่มากใส่น้อยตาม ตามสูตรใครสูตรมัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ เรามาดูอย่างนี้ การที่จะ ควร ควรที่จะพิจารณาเนาะว่าพระองค์เนี้ยมันมี มันมีความหลากหลายของมวลสารด้วยไหมนะครับ ก็สังเกตสิ่งที่มันระเหยขึ้นมานะครับ นะครับ อาจจะมี อาจจะมีของ อ่า แคลเซียมเล็กๆน้อยๆ คือออกไซด์ของผงผงปูนอ่ะ มันก็จะขึ้น อาจจะมาก อาจจะน้อย แต่ควรต้องมีนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนประกอบของผงปูน ผงปูนสมัยก่อนก็คือปูนเปลือกหอยแหละครับ ปูนเปลือกหอยเนี่ยมันก็เป็นแคลเซียมชนิดหนึ่งนะครับ เมื่อ เมื่อผ่านกาลเวลาเนี่ย น้ำที่อยู่ใน ใน ในผงปูนมันก็ หรืออยู่ อยู่ในองค์พระเนี่ย มันก็เกิดการระเหยขึ้นมาตามผิวพระ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นำพาปูนนะครับ ขึ้นมาด้วย พอผ่านกาลเวลาไปพวกนี้มันก็จะเป็นอาจจะเป็นผงอาจจะเป็นแต่ถ้าเป็นแคลเซียมไม่ไม่น่าถึงนะครับ เพราะว่า เพราะว่า พระนี่ไม่ได้อยู่บรรจุกุไม่ได้ถูกเร่งเวลาขนาดนั้น นะครับคุณสังเกตดู อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ติดกล้องดูมันจะเห็นชัดกว่านี้ไหม อืม อ่ะดูครับดูที่ทุกๆพื้นผิวจะต้องมีไม่มีความเหมือนกันบนหน้าองค์พระก็จะอย่างหนึ่งนะครับมีความชื้นขึ้นมา อ่าส่วนหน้าอกก็มีความชื้นขึ้นมาปกคลุมเยอะนะครับ ส่วนของด้านล่างก็จะ ก็คือมันต้องมีความหลากหลายของมิติในองค์พระมี มี ความแห้งความชื้น จะต้องแตกต่างกันนะครับ แล้วก็พยายามหามวลสารหาความหลากหลายของมวลสาร มันมีความกลืน กลืนกันไหม นะครับ การสึกกร่อนเป็นแบบธรรมชาติไหม หรือเขาเอาอะไรมาถูให้มันกร่อนอันนี้ก็มันก็ต้องดูหลายๆหลายๆแบบนะครับหลายๆอย่าง อ่ะเห็นไหมครับอันนี้จะพิเศษนะลองดูตรงนี้ดูผมเจอเจอที่ดู มีมวลสารเก่า เป็นผง อ่ะผม อย่างนี้ เป็นผงเก่า ปกติเนี่ย คือถ้าให้ให้ไล่เลียงอะเนาะก็คือด้วยท่านเป็นศิษย์วัดระฆังนะครับการที่มีโอกาสที่จะได้ผงแตกหัก จากวัดระฆังมาอันนี้เป็นพระยุคต้นๆอยู่แล้วสองสี่กว่า นะครับ มีโอกาสพอในยุคท่านที่ทำทรายเสกเนี่ยก็เป็นยุคต้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ผง นะครับได้ผง ของของวัดระฆังมาผสมผมว่ามวลสารก็หลากหลายแล้วครับก็ดูเป็นให้มันหลากหลายนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่พระเก้เขาก็ไม่ได้มานั่งใส่ให้มันวุ่นวายขนาดนี้ไม่นั่งตกแต่งโอ้โหเนี่ยจะตกแต่งให้ได้ขนาดนี้นี่ คุณคิดเอาต้องทำยังไงบ้างนะครับถ้าจะเอาไอ้ทรายเอาอะไรมาถูมันก็มีรอยถู นะครับมันไม่มันไม่เป็นไปตามธรรมชาติ นะครับ ความแห้งมันก็ไม่ได้ เพราะว่าต่อให้แต่งได้เนียนขนาดไหน สิ่งที่มันตบตาไม่ได้ก็คืออายุของมวลสาร อายุของ อ่า ไม่ใช่มวลสาร อายุของเนื้อพระนะครับ การที่อย่างที่ผมบอกว่ามันอ่อนตัวประสานเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือ มันก็ทำให้พระเนี่ยมันมีเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ คือมันแก่ มันแก่ แก่ทรายเสกนะครับ มันก็จะมีเรื่องของทรายเข้ามาเยอะครับ แต่ทรายก็ยังถูกยึดเหนี่ยวอยู่ด้วยของตัวประสานนะครับ ก็ ก็โอเคเนาะ จะได้ดูพระศึกๆ ดูพระยุคต้นๆของท่านนะครับ ยุคที่เป็นทรายเสกมีอยู่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ยุคที่เป็นทรายเสกจริงๆบางครั้งอ่ะที่ลูกศิษย์พยายามหาพระของท่านที่เป็นทรายเสก แต่ก็ต้องบอกว่าน้อยรุ่นจริงๆนะครับ น้อยจริงๆที่จะมีทรายเสกเข้ามานะครับ บางคนก็อนุมานนิดๆหน่อยๆก็เป็น เป็นทรายเสก แต่บางทีก็หาอัตลักษณ์ของทรายเสกไม่เจอ ทรายเสกก็อย่าลืมนะครับ มันคือทรายจริงๆ เป็น เป็น เป็นทรายนะครับ เป็นทราย มันก็เหมือนเอาเป็นวัตถุดิบง่ายๆ สมัย สมัยก่อนของหลวงพ่อเนาะ ในการที่จะ ในการที่จะเอามาใส่เป็นมวลสาร เพราะว่ายุคนั้นก่อน ก่อนที่จะมาทำพระเครื่องเนี่ย ท่านก็เป็นอาจารย์ศักดิ์ ยุคนั้นน่ะเป็นยุคของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปอะ ยุคของไสยเวท ทรายเสกมันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาทางไสยเวท การเอาไปโรยบ้าน เอาไปป้องกันภูตผีปีศาจ เอาไปการป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน บางคนก็อาจจะขอท่านไปโรยบ้าง ใส่เสาเอกบ้าง ไปอ่าเนี่ยโรยรอบบ้านกันของไม่ดีเข้าบ้านนะครับ สมัยก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะมีพระเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทรายเสกมันก็คือสิ่งยุคต้นจริงๆ ต้นของของการเรียนไสยเวทของท่านนะครับอ่ะผมก็ฝากไว้ในเพื่อจะเป็นคลิปที่ได้เรียนรู้เรื่องทรายเสกนะครับ ก็จะได้ไม่ไม่พลาดนะครับ ใครที่จะเอ่อเอาเจอคืออยากได้พระยุคต้นๆของท่านนะครับ จะได้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนในเรื่องเอาไปซื้อขายผมอันนั้นผมไม่รู้เนาะครับว่าจะซื้อขายกันยังไง เพราะว่าพระอาจจะไม่ได้สวยแล้ว แต่ผมแนะนำว่าถ้าเอาไปแขวนเนี่ยอาราธนาผมผมบอกกันเลยพุทธคุณสุดแน่นอนนะครับ ของของท่านทำมาใส่สุดดีแน่นอนนะครับ พระยุคต้นๆของท่านเรียกว่าเป็นยุคที่เป็นวิชากำลังร้อนแรงนะครับ ท่านกำลังหนุ่มเรียกว่าฮึกเหิม <laughs> ท่านกำลังวิชากำลังเข้มขังเลยล่ะกำลังแกร่กล้านะครับผม ก็ฝากไว้นะครับเป็นขุนแผนนะครับพายกุมาร ไข่ผ่าซีกเนื้อผงใบลานผสมทรายเสกแบบสึกๆ <laughs> แบบสึกๆเอามาศึกษาร่วมกันนะครับใครเจอก็ ซื้อเก็บไว้อาราธนาขึ้นคอได้ นะครับ ท้ายคลิปแล้วก็นะครับ ฝาก ฝากผลงานเขาที่นึกได้ก่อนเนาะเขาฝากผลงานฝาก คลิปของผมนะครับที่ทำไว้ นะครับก็ใครถูกใจใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับเอาที่สบายใจเลยพี่ นะครับ อ่า ฝากกดติดตามนะครับผลงานเรื่อยๆต่อไปนะครับอาจจะผมก็มีมีพระอันอื่นอีกนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อกวยอาจจะมีทั้งสมเด็จบ้างเดี๋ยวมีโอกาสจะทำนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับพระที่ผมทำคลิปทุกองค์นะครับผมแบ่งปันให้เช่าบูชานะครับเพราะเป็นอาชีพเนาะผมให้ความรู้ด้วยแต่ว่าผมก็ต้อง อ่าแบ่งปันเพื่อประคองชีพด้วยนะครับส่วนราคาก็ว่ากันเป็นเนาะตาม ถูกแพงตามอของหายากหาง่ายตาม คนซื้อคนขายนะครับ นะครับก็ฝากไว้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ ด้วยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้การ ให้ทุกคนผ่าน วิกฤตผ่านปัญหานะครับแล้วก็ได้พระแท้ๆของหลวงพ่อกวยท่านอาราธนาเก็บไว้ใช้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมชัชเมืองจันท์